เมื่อปลากัดตัวเมียส่งสัญญาณว่าพร้อมรัดเรื่องราวถึงความน่ารักของปลากัดก็ได้ถือกำเนิดขึ้นครับ สำหรับการเพาะปลากัดในวันนี้ปลากัดคู่รักทั้งคู่ยังเป็นปลากัดมือใหม่หัดรักซึ่งทั้งคู่เองก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องราวของการรัดมาก่อนเรามาช่วยกันล้วงข้อมูลพฤติกรรมปลากัดระหว่างการเพาะพันธุ์ที่ยากจะเข้าถึงได้ซึ่งแต่ละคู่นั้นก็มีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป ประเดิมในฉากแรกดูเหมือนว่าปลากัดตัวเมียจะไม่ธรรมดาเอาซะเลยนะครับซึ่งตัวเมียเองก็เป็นฝ่ายทักทายตัวผู้ก่อนและเนื่องจากเราได้ทำการเทียบปลาคู่นี้มาแล้วระยะหนึ่งซึ่งทั้งคู่ต่างได้ทำความคุ้นเคยพูดคุยและจีบกันมาหลายวันทำให้บรรยากาศในวันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจและความรักของกันและกันครับ และเมื่อเวลาผ่านไปจนปลาตัวผู้นั้นปรับตัวเข้ากับค่าน้ำใหม่และก็สภาพแวดล้อมต่างๆภายในภาชนะปลาตัวผู้ก็จะเริ่มหาที่ก่อหวอด ในการที่ปลาตัวผู้ไล่ปลาตัวเมียนั้นบางตำราระบุว่าเป็นพฤติกรรมของปลาตัวผู้ที่ต้องการทำให้ปลาตัวเมียนั้นยอมก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราจะแปลเป็นภาษากายของปลากัดนั้นก็จะหมายถึงเป็นการสื่อสารบอกให้ตัวเมียไปฟอร์มไข่มารัดกันได้แล้วหากเป็นคู่รักที่ไม่ได้เทียบกันมาก็จะหมายถึงการข่มขู่เพื่อให้ตัวเมียนั้นยอมจำนนลองคิดดูว่ามนุษย์เราถ้าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายไม่มีขื่อมีแปรการข่มขืนและการทารุณระหว่างกันก็คงจะเหมือนกับสัตว์โลกทั่วๆไปนี่แหละครับ
เพลง เสียงเพลงที่สดใส
ส่วนตัวเมียนั้นก็จะไปนอนหอบอยู่ใต้ก้นภาชนะหรือบางตัวก็ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำซึ่งเราก็กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าการหอบบนผิวน้ำและการหอบใต้ภาชนะนั้นมีความหมายอะไรซ่อนเร้นหรือไม่ แต่ในการเพาะพันธุ์นั้นปลาตัวเมียนั้นจะหอบทุกตัวเราจึงสันนิษฐานอาการหอบของปลาตัวเมียนี้ว่าคือการฟอร์มไข่หรือการขย้อนไข่เพื่อให้ไข่ในท้องนั้นไหลมาที่ท่อนำไข่จนเมื่อพร้อมรัดก็จะขึ้นมาหาตัวผู้และให้ตัวผู้รัดจนไข่นั้นไหลออกมาผสมกับน้ำเชื้อนั่นเองนะครับ ในครั้งนี้นั้นสำหรับปลากัดตัวเมียที่เป็นมือใหม่เรารู้สึกว่าเขามีสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่ดีส่วนตัวผู้นั้นแทบจะยังทำอะไรไม่เป็นเลยแหละครับซึ่งงานนี้สาวแฟนซีของเราจัดเองเออเองและคุมเกมเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งสายตาของปลากัดตัวผู้นั้นจะสังเกตที่ปลากัดตัวเมียและทำตามสิ่งที่ปลากัดตัวเมียทำอยู่ตลอดเวลาครับ นิสัยของสัตว์โดยธรรมชาติจะรักและหวงแหนไข่เป็นที่สุดแต่นิสัยที่ผิดธรรมชาติหรือความไม่เข้าใจที่ผิดธรรมชาติของตัวปลาเองก็มีสิทธิ์จะกินไข่ที่ผสมแล้วและปลาตัวผู้บางตัวก็รัดตัวเมียเพื่อที่จะกินไข่ซึ่งเราเคยสังเกตเห็นสถานการณ์นี้มาแล้วด้วยอีกเช่นกันครับ แต่คู่นี้ปลากัดตัวเมียนั้นทำได้ดีและถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับปลาตัวผู้ได้ซึ่งหลังจากการผสมพันธุ์ในครั้งนี้แล้วเราก็สามารถจะใช้ปลาตัวเมียตัวนี้ประกบกับตัวผู้มือใหม่ตัวอื่นๆได้ซึ่งแต่ถ้ามีความเชื่อในเรื่องของปลากัดตัวเมียที่อายุแก่กว่าจะทำให้ลูกส่วนใหญ่ที่ได้นั้นเป็นตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนครับ
สุขในหัวใจ เสียงเพลงคงอยู่เป็น
แต่ถ้าจะให้คะแนนปลากัดคู่รักที่ท่าทางลีลาการรัดที่สวยงามคู่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นคู่รักที่รัดกันได้อย่างสวยงามเพราะเวลารัดกันนี้คู่นี้ก็มักจะทำท่ายากด้วยการทิ้งตัวลงลังกาเกลียวล่องลอยไปในความว่างเปล่านี่ถ้าเป็นการแข่งขันกีฬายิมนาสติกถ้าไม่ได้เหรียญทองก็คงต้องได้เหรียญเงินนี่แหละครับ
เธอ เสียงเธอที่ขับขาน ชักชวนให้ชื่นบานหวานคำที่พร่ำพรมสุขและสมอารมณ์เพลง พิไล จะอยู่แห่งไหน หนใดในฟากฟ้า แม้ไกลกันสุดตาไม่เกินไปกว่า
ดูฉากนี้สิครับพระเอกมือใหม่ของเราท่าทางเก้ๆกังๆตัดสินใจเองไม่ถูกเลยว่าทำอย่างไรกับไข่เหล่านี้ดี ปลากัดทั้งคู่นั้นช่วยกันเก็บไข่ขึ้นไปไว้ที่หวอดแต่ตัวเมียสิครับท่าทางจะคล่องดีเหลือเกินเพราะการเพาะพันธุ์ในครั้งนี้ถ้าเราโชคไม่ดีไปเอาปลากัดที่มีอาการมึนทั้งคู่เกมรักในวันนี้ก็อาจจะจบไม่สวยก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
สุขในหัวใจ เสียงเพลงคงอยู่เป็นคู่ ใจ ห่างกันแสนไกล เสียงเพลงยังส่งแทนใจคิดถึง เพราะเราเชื่อใจ
แม่ตัวผู้รัดผ้าแต่ตัวเมียนั้นก็ยังไม่อยากตกขบวนครับยังคิดจะมุดตามเข้าไปฟินต่อดูแล้วน่ารักดีเหมือนกันนะครับ
ษาดวงใจ ให้กันและกัน เพราะเราเชื่อใจ เรารักกันมา รักษาดวงใจ ซึ่งกันและกัน
ในการรัดกันครั้งนี้ได้ไข่ระดับนี้ก็ถือว่าเยอะใช้ได้ครับและก่อนที่จะตักสาวแฟนซีออกในตอนแรกเราก็กะจะลองให้ทั้งคู่ช่วยกันเลี้ยงไข่และเลี้ยงลูกเพื่อสังเกตดูพฤติกรรมแต่เมื่อเวลาผ่านไปรู้สึกว่าไข่เริ่มจะมีปริมาณที่ลดลงเราจึงไม่ขอเสี่ยงครับขอปรับแผนเป็นแบบแผนทั่วไปคือการตักตัวเมียออกและปล่อยให้ปลาตัวผู้ดูแลไข่นั่นเองนะครับ
เธอ
48 ชั่วโมงถัดมาไข่เริ่มฟักเป็นตัวลอยละลิ้วปิวละล่องไปมาซึ่งถุงอาหารที่อยู่ที่ท้องลูกปลานั้นจริงๆก็คือเซลล์ไข่ที่อุดมไปด้วยสารอาหารจากแม่ปลาที่แม่ปลาให้ไว้และสารอาหารจากเซลล์ไข่ในลูกปลาแรกเกิดจะทำให้ลูกปลาเติบโตได้ใน 1-3 วันแรกซึ่งหลังจากนั้นก็ต้องเป็นอาหารที่เราต้องให้ลูกปลาเองก็เพื่อการเจริญเติบโตในวันต่อๆไป ในกรณีที่มีพ่อปลาดูแลลูกปลาพ่อปลานั้นก็จะคาบลูกปลาขึ้นไปไว้บนหวอดแต่ถ้าไม่มีพ่อปลาดูแลเราก็ปล่อยให้เขาเติบโตและพยายามเอาตัวรอดกันเองแบบธรรมชาติซึ่งข้อมูลที่พูดกันว่าถ้าไม่มีพ่อปลาแล้วลูกปลาจะจมน้ำตายข้อมูลนี้เรายังไม่เคยพบเจอนะครับแต่ถ้าหากเป็นลูกปลาจมกองขยะใต้ภาชนะตายอันนี้สิครับที่มีอยู่จริงในงานบันทึกของเรา ซึ่งเราเองก็พยายามค้นหาความจริงถึงพฤติกรรมปลากัดว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมปลากัดและบรรยากาศโดยรวมในการเพาะปลานั้นนิสัยของปลากัดจำแนกออกเป็นกี่รูปแบบและในงานศึกษานี้อาจต้องสุ่มตัวอย่างคู่รักปลากัดนับร้อยคู่ก็เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ละเอียดและนิ่งที่สุดครับ
สุขในหัวใจ เสียงเพลงคงอยู่เป็นคู่ใจ
ซึ่งหลังจากการผสมพันธุ์ในครั้งนี้แล้วเราก็สามารถจะใช้ปลาตัวเมียตัวนี้ประกบกับตัวผู้มือใหม่ตัวอื่นๆได้ซึ่งแต่ถ้ามีความเชื่อในเรื่องของปลากัดตัวเมียที่อายุแก่กว่าจะทำให้ลูกส่วนใหญ่ที่ได้นั้นเป็นตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนครับเพราะเราเองก็เพิ่งจะเริ่มตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันและวันหน้าก็อาจจะมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ด้วยอีกเช่นกันนะครับ
ดวงใจ ให้กันและกัน เพราะเราเชื่อใจ เรารักกันมา รักษาดวงใจ ซึ่งกันและกัน
แล้วพบกันใหม่กับการวิจารณ์พฤติกรรมปลากัดในสถานการณ์ต่างๆของคู่รักสำหรับคู่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2561 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าที่ประเทศญี่ปุ่น เมืองโอซาก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจพบศีรษะของหญิงสาวในกระเป๋าเดินทางที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง โดยตำรวจคาดว่าศีรษะดังกล่าวอาจเป็นของหญิงสาวชาวจังหวัดเฮียวโกะวัย 27 ปีที่หายตัวไป
His FM.